รู้ไหมครับว่าแม่ฮ่องสอนเป็นจุดหมายปลายทางที่แฝงด้วยมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมที่หาใครเทียบได้ยาก โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ที่ประเพณีปอยส่างลอง หรือบวชลูกแก้วจะเผยโฉมให้เราได้เห็น พิธีนี้คือการบวชสามเณรของชาวไทยใหญ่หรือไต ซึ่งการเฉลิมฉลองทางศาสนาที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ 3-7 วัน แล้วแต่ฐานะของครอบครัวผู้จัด จุดเด่นที่อยู่ที่ส่างลอง เด็กชายผู้ที่จะบรรพชา เขาจะนั่งบนคอของผู้ชายในครอบครัว มีร่มกางตลอดทาง เพื่อเคารพถึงความเป็นคนพิเศษ เมื่อถึงวัดส่างลองจะกล่าวคำปฏิญาณ และเข้าพิธีทางศาสนา ก่อนเปลี่ยนเป็นผ้ากาสาวพัสตร์สีเหลือง แสดงถึงศาสนาพุทธ ประเพณีนี้ไม่เพียงเน้นความศรัทธา แต่ยังสะท้อนวัฒนธรรมไทยใหญ่ที่เข้มแข็ง และมีเสน่ห์ในแม่ฮ่องสอนอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณหลงใหลในวัฒนธรรมไทย แม่ฮ่องสอนไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ